มันฮ้อน ฮ้อนตับแตกจริงๆ เลยนะ รอให้ตกก็บ่ตก ฝน ฮักอีหลี น้องจั่งหนีนำอ้าย แต่ต้องใจสลาย แม่ของอ้ายเพิ่นเว้าบ่ฮู้ใส่ ไผกะเทย เขานี่เลยรับบ่ได้ มันบ่ใช่เพิ่นว่าฉัน ละความฮักคือกีดกัน มันเต็มแล้ว โอ้ เธอนี่ ฉันกำลังเป็นคนดังอยู่เนี่ย และความฮักคือกีดกัน คือเปิดลัน ลงกลางใจเด่นโห ละยาดาทอ บ่ยอมรับ สวัสดีตอนแลงๆ อีกรอบพี่น้องค่ะ กลับมาไปขายลอตเตอรี่แล้วก็กลับมานึ่งข้าวเป่าไฟค่ะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนอีกสักมื้อนะคะ เป็นคนดังทุกวันค่ะ ช่วงนี้ <laughs> ไปไหนก็มีแต่คนรู้จัก <laughs> กลับมาบ้านก็เป็นคนดังคือเก่านะคะ นี่แหละค่ะ งานกุ้มทีบอยู่นี่แหละค่ะ ดัง สวัสดีตอนแลงๆ อีกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้เจอกันรอบที่สาม แถวครัวแถวเฮือนแถวซานนี่แหละค่ะ โอ้ย ไงเด้ ไงเต้ไงวะ โอ้ย หน้าคือผีนี่ หนึ่งให้ไปให้ยายนี่จะเว้นค่ะ เออ ไม่ต้องมาร้อง มาร้องกินอะไร รอให้ฝนตกก็มันก็บ่ตกคือเก่าเลยพี่น้อง โอ้ย จะเป็นฮ้อนเป็นหน สะใจฟ้าเปื่อยย่างพุ่นละค่ะ ความมันฮ้อน อาบน้ำบ่พ่อดำ
สาหัว
สาซุมื้อแต่หัวน่ะมันสิบ่หลุดเหมือนหนังหัวบ่ ฮะ หลายดอกค่ะ อยู่เป็นแม่ศรีเรือนอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ ไม่ได้ไปไหน ไปเลาะบ้านค่ะ เลาะกินครบห้าหมู่แล้วกะมาเฮือน อุ๊ย ยังจะมาได้หุบพี่น้องเอ้ย สมเขาเจ้าว่าผมยาหนาปูอหลีเนาะ <laughs> สมเขาเอิ้นอ้ายนั่นแหล้ว อ้ายก็สร้าง อ้ายแต่หน้าดอกเนาะ <laughs> สมเขาได้สายาใหม่นั่นแหละ ผมยาหนาปู วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรกิน เดี๋ยวนี้ก็จักเพิ่นได้หยังไปขายบ่ดำ พะโล้แล้วเหรอ ยายนีกลายเป็นยายนีไข่พะโล้ไปแล้ว บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก นางเฮ็ดพอได้ขาย พอได้ไปนั่งขายนำหมู่ ก็บ่ได้อยู่เฮือนซื่อๆ นางว่า ฮ้อน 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 ฮะ ฮะ ผู้สิแล่นเข้ามากินอีหยัง จักไปทางใดเบิด ไก่น้อยนี่ก็ตายเบิดแล้ว แมวลากกินเบิดแล้วแหละ พวกหล่อนไม่ต้องกิน ผู้ใหญ่บ้านประกาศอีกแล้ว ใส่ละนางอันผู้ออกลูกใหม่เนี่ย บ่ดำคันพอแล้วนะเด้อ น้ำนะเด้อ ไม่ต้องแหลมหรอกหน่อล่ะ ว้าย ป๊าด นางได้ลูกเยอะนะคะ 14 ตัวเลย ลูกนางเยอะแยะเลย โอ้ย สวนกับบริโฮดมา วันนี้ไม่ลดค่ะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศอีกแล้วค่ะ ประกาศทำถนน มื้ออื่นถือกลุ่มเฮ็ดถนนอีกแล้ว จักสิได้หยังไปนะ กินสิคะ ไก่ค้ำไก่คูนนางตัวเดียวนี่แหละค่ะ นางแก่แล้วแต่นางได้ลูกเยอะนะคะ อ๋อ นางตัวไหนอีกแล้วคะ มาไข่ใส่ตรงนี้อีกแล้ว เหลือแต่ก้างแล้วค่ะ ขณะนี้พวกนางเหลือแต่ก้างแล้ว โอ้ย นี่แหละค่ะ กินเฟืองนี่แหละค่ะ อาหารของพวกเธอ นอกจากเฟืองนี่แหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เสียงขัดหม้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ยินอยู่สามบ้าน มาได้ย้อนแท้ค่ะมื้อนี้ ล้างถ้วยล้างบ่วงให้ป้าค่ะ จักจะความจังซี่ละวะ เออ สวัสดีป้าลุงยัง
สบายดีป้าลุง
ล้างมันเกลี้ยงเด้อ ล้างมันเกลี้ยง ของยายนี่มาแล้ว ยายนี่มาแล้ว ว่าหลานสาวกะได้เวียกค่ะ ขายเบิดบ่คะ
เกือบเพื่อสิเมิด
มีแต่พะโล้
สบายดีจ้ะพี่น้อง ขายเมิด
นางขายแต่พะโล้ บอกมันยังมีแต่พะโล้
แต่พะโล้อย่างเดียว จักสิเฮ็ดเมนูอีหยัง จักคิดบ่
ค่ะ
คนกินก็
บอกเขาแล้วบ่มื้ออื่นนะ
บอกแล้วนะ
เอาลงมาถงถ่าน
บอกเลยเด้
ทิ่มโลด
กับยังสิลงจากงานอีกเด้
มื้ออื่นนี่นัดกัน สงถาดพ่อถาดแม่พี่น้องเอ้ย สงวันที่ 9 เลย แล้วแล้วก็แล้ว
คือจากงานพ่อก่อนก็สิลงวัดสะก่อนมื้ออื่น
แล้วก็สงกันเองค่ะ อ้ายเอ้ยน้อง ในเฮือนนี่แหละค่ะ บ่ได้มีไผดอก เพราะว่า
มีไผมาเอาข้าวหรือว่าหยัง
นี่ค่ะ มาเอาแล้ว ก็มื้ออื่นก็มีผูกแขนเขาอีก โอ้ย สิกินข้าวกับอะไรตอนแลง มาดามกินข้าวกับหยัง
นะเด้อ เมื่อวานเอาเด่นเอานี่ไปกินแลงติ
อะไร
แล้วไข่มดแดงคนสิขึ้นขัวลงวัด ขอซื้อไข่มดแดง 30 บาท
มันคืออะไร เมียนมาแปลก
เมียนบักมี่ มีเสียงกับออมมาแยกเซ
โออยู่พี่ โออยู่พี่ ไปเลยเนี่ย โอ้ย รอสวยเขา
ร้อนอยู่บ่เด้
มีอยู่ช่วงนี้ก็มีแต่งานผูกแขนค่ะ เมื่อเช้านี่ก็ผูกไปแล้วหนึ่งงาน มื้ออื่นอีกก็งานหนึ่ง วันที่ 12 อีกงานหนึ่ง โอ้
จักหน่อยมีงานดองอีกแน่
งานดองก็จะสิบ่หลายดอกเดือน 6 เพราะว่าสิเบิดงานกันยังมี คันเทศกาลผูกแขนพี่น้องเอ้ย คันช่วงนี้มาแล้วก็ได้
จะอุ่นบ่ก็เย็น
อุ่นเลย
โอ้ เขาคือบ่ขวดน้ำมันเนี่ย
โอ้ สั่นนี่แซ่บโหมัน ฮ้อนเด้ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
มันเป็นลำไปขายกันได้ขายอันเดียวมัน
หมูสั่งหมูแซ่บ
ลูกค้ายังใส่ตั้งหมด
มันเป็นอะไรคะ ใส่ดีจะทำอีทบ่คะ เซรั่มก็ได้
มีแต่คนเก่าแล้วซื้อ
เขาเจ้าผมเคยใส่แล้วเขาเจ้าก็ใส่ ง่ายไปเลย ช่วยใช้กันเลยแล้วก็ข้าวเย็น โอ้ย ล้างมันเกลี้ยงเด้อนะ หัวดำเด้อ ล้างให้สะอาดสะอาดนะคะ เดี๋ยวไม่ได้เงินไปเล่นสงกรานต์นะคะ จักซอยปลาแล้วว่า ใหญ่เลยเนาะ สิเป็นสาวเลย เช้านี่ป้าสอนซักผ้าค่ะ <laughs> เพราะว่าเครื่องซักผ้าเจ๊ง ป้าก็มาสอนซักผ้าซักมือค่ะ ว้าย ร้อน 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 กินหยังเนาะ อ๋อ กินของอันนี้ยังยี่นี่แหละ แล้วหัวดำจะกินอะไร กุ้งอีกเลย โอ้ย กุ้งอยู่เบิดปี
แก้วซ่าที่ผมแล้วก็
แม่นะ โอ้ย จะแม่นฮ้อน แม่นอ้าว กินอาหารถุงยายนี่ นี่มานี่แหละค่ะ บรรยากาศเราลงหรือบ่วะ เนียนหมักแปบค่ะ เนียนหมักแปบ ซุปบักแปบ ได้ลวกกุ้งมาจะมากินนำกัน
โอ้ย พ่อใหญ่นี่ก็ได้ปลาเค็งมาเลย
จักเราไปเอาในไสบ่เอาปลาเค็งนะ
บ่อยากจ้ำ ขนาดทอดปลาคายยังบ่มีคนอยาก เขาเบื่อปลาคอ
ปลาขึ้นขึ้น ช่วงนี้เขาได้ปลาเลย
ตัวแห้งปลา
ไปความเขาบ่ได้หลายบ่
ได้ ได้ให้เขาลงนี้เลย เขาขายพอได้เฮ็ดปลาแดก
ซื้อมาเฮ็ดปลาแดกจักถุงที่ละจัก 1,000
คันสิเอาก็สิบอกเขาเมีย
ปลาแดกย่างอยู่ด้วย
ย่างก็เฮาเฮ็ดไว้มันเป็นปลาแดกเก่าแล้วนะ
ถ้าเธอไหว
เฮ็ดนะ
ถ้าเธอไหวฉันก็จะซื้อให้ค่ะ 1,000 เอามาทำปลาร้า เดี๋ยวจะมากินข้าวกันค่ะ
ซ้อนไว้
มามามาพี่น้อง นานๆทีสิได้กินข้าวแลงพร้อมกัน
นั่งตะหมอ
นั่งดีๆ นั่งดีๆ ร้านก็กินแต่กุ้ง กุ้งเบิดปี กุ้งเบิดปี
กินข้าวแลงนำกัน มา มา
อ้าวนี่เอา
น้ำยัง
ฮ้อน ของคอยถ่าฝนมานี่ก็คือบ่มาจักเทื่อ
ไปตกในทางอื่นแหละ
ตอนกลางเว็นน่ะแห้งพี่น้องเอ้ย มันบ่มีฮอดหม่องสิอยากอยู่
โอ้โห
กาดตั้งอลีเหรอ
มันยังไคกว่าเมื่อวานอยู่เด้อ เมื่อวาน
ออมผัก เนี่ยบักแตบเดี๋ยวนี้มา
เราออมใส่ไก่
อาบน้ำกับพุ่น 4 ทุ่ม 5 ทุ่มจังอาบ กันสั่นก็นอนบ่ได้ เดี๋ยวยังจะเข้ามาอยู่
มื้อแลงแล้วก็สิเมืออัน เมือเล่นนำอยู่อันผู้อันโรคซึมเศร้าอยู่ซะก่อน
หลานเอ๋ยพี่น้อง โอ้ย ตระกูลเจซีก็มีแต่ผู้เป็นโรคซึมเศร้าแท้บ่
มาแน่ อ๋อ มาเป็นหมู่เฮาแน่ บอกแล้วก็นัดกันมื้อแลงสิเข้าไปอยู่อาบน้ำแล้ว
หลานเฮาก็ 10 เท่าใด 12 13
15 ปี
15 แล้วบ่สม
15 ปี วันจันทร์จังสิเอาไปอุบล
เอาไปถ้ามันเป็นอันนี้นะ
คันบ่ได้กินยาแล้วแนวใดก็บ่เซาคนน่ะ
เพราะว่ายายนี่
ร้อนมีแต่ร้อนอยู่
กับโรคซึมเศร้า เศร้าป่ากับโรคซึมเศร้าล้านเนี่ย
อยู่ผู้เดียวก็ย้านร้อนมีแนวคิด
อันนี้กับ ลูกของเอื้อยอีกอันนี้กัน
เอาไปสวรรค์ก็ไปเฮ็ดทุกอย่างเลย
ส้มโอ คนแบบมันอยู่แต่ผู้เดียวมันอยู่แต่กับโทรศัพท์มันเป็นย้อนหยัง
บัดนี้ล่ะ ขนาดคนบ่เคยเว้าได้มื้อนั้นน่ะอธิบายมาหมดเก็บกดไว้อิหยังหยังกะ พ่อแม่เว้ากันให้กันเก็บมาคิดเก็บไว้อยู่หั่นน่ะจื้อขนาดจื้อหมด
นั่นแหละเด็กน้อยมันมีความคิดผมไม่สิเป็นกันละที่แรกก็ว่าผีเข่าว่าสั่น
และ นั่นแหละมาแล้วนะมันบ่แม่น บอกกินหมากเดียวค่ะใส่หมากเดียวมันจะแซ่บเลย
ฟัง
คือบ่มีมันยังแซ่บแซ่บ
มันเลือกทำเป็นละ
แล้วก็โทรหา ไปเซ่ก็มาหาเฮาแน่ โทรหาเพิ่นผู้นี้
เฮ็ดมันแล้วนี่
แบบว่าเห็นหมู่หลายคนแล้วมันอุ่นขึ้นน่ะเด้คือข่อยแหละ
แม่น
เฮ็ดมันแล้วก็
คือยายนี่กับเมื่อก่อน ยายซีแบบไป
เมื่อน้ำสั้นน่ะจังไป
เห็นหมู่มาก็ดีใจตกใจน้ำพอง
สวยๆเลยอะเฮากับ
ไปเลย
หมอเขาเจ้าบ่อยู่วันเสาร์วันอาทิตย์แหละวันจันทร์
มันยังคันแบบไปเฮ็ดนั่น เฮ็ดทางถือกลุ่ม
เลิกมายังเฮ็ดบ่ได้
เออเลิกมาแต่ทางบ่ละจังชงค่ะ
จังลงไปส่ง
ภาษาจี
บ่ฮอด10 โมงหรอก
เฮ้ยมื้อนี้กลุ่มเขาเจ้าเฮ็ดก็9 โมงเขาเจ้าแล้ว
ไปเช้าก็แล้ว
ผู้เฒ่าไปลง ผู้เฒ่าไปลงมือก่อนว่าก็แล้วไปลอกคน
ว่าภายในวัดกลุ่มนี้เพิ่นผู้เฒ่ามีเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ด บางกลุ่มกากบ่อยากว่า
อย่ามา
อย่างเฮ็ดคือกันนะไปกับเมื่อยคือกันเมื่อย เฮ็ด
เอาก็กินกับมะกะทิน
เอาผัก
เอาผักกินกับมะกะทินว่ะ
บ้าน มันผู้ขานี่เฮ็ดแนวนี้
เม็ดงามอยู่บ่เขา
หมดงามแต่ว่าบ่ได้เบิ่งไปสิงามเลย
อันใด
เราไป
อันนี้ดอกเงาะ ยักยังจักสาวเก่า
มันขอลง
ยังจะหอดเช้าอยู่บ่
เช้า คือบา
บ่ฮอดดอกยังฮอดอยู่บ่สิว่างานบ่สิงก็เท่าไดแปด
รวมทั้งกระปุก รวมทั้งกระปุก
โอ้ยหกสอบ
ครับสิเบิดกินแล้วค่ะขนาดนี้เป็นรอบ
ขายข้าวบ่ได้ซื้อข้าวพี่น้องเลยเงินหมดแล้ว
ขนาดไปหาหลอกกินแต่เพื่อนหมู่ค่ะ งั้นเบิด
จะว่าเป็นหายหลาย
ก็คือเดี๋ยวนี้แหละเพื่อจะได้กินข้าวร่วมกันกับ บางมื้อเขาไม่ได้กินซ้ำ
จองข้าวน้ำมันยังเที่ยงไว้แล้วว่าจักสิได้จักสอบแล้วเราอ่ะ
เรื่องจะสอบกัน
หักสิแบ่งอายุบ่ย่างกับ200-300 โลแล้วเรา
โอ้ยทองคำระร่มที่จะสอบ
คือแล้ว ข้าวก็โล 15
ห้าหกสอบ
14
เนี่ยซื้อบักจานซื้อน้ำค้า โล14 บาท
โล14เขาเอาโล11มันสิโล14
มือนี้ไอ้โล11ตามตลาด
อย่าสู่เห็ดจักเถื่อเด้าเห็ดหน้าขายข่าวจะซื้อข่าวกินนี่
เลย แล้วก็ปาก
ลาปั้นแก้วใต้โลดแบบนี้ กะอุ
จำไว้ บันทึกไว้
แต่ละเข้างานคักๆเนาะ
ในสมอง
เมมสเมมโบลี่ไว้โลดมา
ว่าจะกิน คือไม่ได้กินข้าวงานกับข้าวปีอยู่
เบิ่งเหมือนเนาะ ใส่ข้าวงาน
กระโดด
ใครแม่นกินได้ข้าวงานน่ะเลยกินปีนี้นะห้องได้ 50
อันใดก็ความย้อนความเฝ้าความที่ของเพิ่น
ใช่ก็มีแต่บ่อยากอันขี้คร้านกลับลงมาแต่ว่า
โย ก็บ่ได้คือว่าเพิ่นสิเน่า ที่มันมาเน่าน่ะ มันบัวนะ
บัวกับข้าวบ่แห้งอยู่แล้วนะ แล้วก็มันบ่แห้ง
น้ำมาบัวใส่ตื้มอะ
มื้อฮื้อนะฝนก็ตกลิ้นนี่อยู่
พี่น้องหลายเพิ่นฟ้า
สิบ่ได้กินข้าวแซ่บ ย่านตุ้ย
ดีอยู่เลย ไม่เป็นไร ราคาเงินบาท ใจบาท
จังซั่นก็สิได้กินข้าวแซ่บ แล้วก็สิกินข้าวแซ่บแล้วอ้วนอะ
ช่วงนี้ค้าตลาดไปอย่างอื่น <laughs> เพิ่นได้ก็ได้กินปลาคอง
ปลาขึ้นขวางปลาแม่น้ำโขง
มันปลาเปียกอ่ะ ผู้เขาได้นะ
อยู่
ข้างนอกเบื่อคือกันแหละ
อาหารตามธรรมชาติก็นะ กระโปงกระป๋อม จักจงจักจั่น เขาก็ได้กินแหละ
เบื่อแล้วเขาเบื่อ
มันก็เบื่อแล้ว
ดูไว้สักก่อนว่า นางสงกรานต์มาแล้ว
นอกจากว่า มีอาหารออกมาใหม่ออกมาอีก เป็นเห็ดเป็นหอนไปแล้วนี่หรอก
มีที่สั่งว่าเฮ็ดเมนูอื่นเนี่ย จักไปให้เขาเฮ็ดอิหยังเมนูอื่นวะ
มันถามซะก่อนว่าอันเจ้าอยากอิหยังเมนูอิหยังวะนี่
เจ้าอยากอิหยัง
เออ ข่อยก็สิบันทึกไว้ คันว่าพอสิมีให้เฮ็ด ข่อยก็สิเฮ็ด
ถ้าเมนูอื่นก็ซื้อเนี่ยแพงๆ บัดหากำไรก็บ่มีอีกแล้ว
เจ้าอยากกินต้มงูสิงบ่
เออ เย็นสิงบ่ ลาบหนูบ่
ลาบหนูกับพ่อใหญ่เสียงได้ราคาหนูอะ
แม่งผู้เฮ็ดบ่กล้าบายเขาหนู
หนูเลี้ยง
เด้
ซึ่ง
เริ่มกับขายแบบ
เลี้ยงหนูปุ๊บปุ๊บ
ของพ่อใหญ่เสียงเราบ่ได้เฮ็ดกินหัวอาหารเนาะ เราก็เลยขายดีอยู่ โอ้ย นี่ไปอยู่ที่ใดได้จังสิเย็นเด้
ผมโหหัวหน้าเย็น
ไก่แต่ก็ดอก หัวดอนไปนะถูกจำที่จะแห่ไปซะนะ
รถเย็นได้
ให้บอกไปให้เช้าไปนำที่จะพอ เจ้าแห่งใช่ลงเหรียญเช้าวันน้ำนุ่งเสื้อยืดทำมัน ก็เป็นตะเย็น
เจ้าแบบมีเงินคือสาวพรบ่ แล้วดาราดัง ทั้งช่องทั้งไทยเราก็ไปมาแหละ
มีแต่พูดนะบอก
ก็บอกว่ารายการอยู่บ่ สถานีโทรทัศน์
คนเฮาแบบสิดังบ่ได้ยากเด้อ
วาสนา ความสามารถก็พอตัว ไป
มีผัวดีนะ เอาค่ะ
แซ่บอยู่เลย แซ่บ
ของกูเด้อ
ของกูเสีย
พ่อค่ะ มื้ออื่น
ยายเซ่น่ะ
ไปหาเลาะผูกแขนเขาพี่น้องเอ้ย
หมอลำเรื่องบ่มื้อนี้บัดนี้
มีบุญอยู่บ่
บุญ
อ๋อ บุญบ้านใกล้นี่ก็มีบุญ
บ้านใหม่ก็สิมีผ้าป่า
ติดตามมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันนี้แลงนี้เย็นนี้ก็จบอยู่ที่พาข้าวแลงนี่แหละ ดนๆ จังได้กินข้าวพร้อมกัน มื้อนี้แสดงว่ามื้อสันวันดีนะคะ ไปอยู่กินข้าวอยู่เฮือน <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ว้าย จะถึงรางวัลที่ 1
สาธุ